ซื้อวันนี้ซ่อมปีหน้า เจ้าแรกในรามอินทราการันตีค่าซ่อม0 บาท ช่วยให้คุณนั้นสมหวังขับรถ benz ในฝันอย่างสบายใจกว่าท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะขับรถ benz ML นะระดับเกือบเกือบ 5 ล้านเนี่ยอยากให้ดูคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้นะราคาลงมาแล้ว เหลือเพียงแค่ล้านนิดๆเท่านั้นเอง และอย่างที่ผมพูดคลิปว่าคุณจะได้ขับรถ benz ที่มีการการันตีค่าซ่อม0 บาท แห่งเดียวในรามอินทราและรถคันนี้เป็นรถมือเดียว เลขไมล์90,000นิดๆมาดูนะครับว่าสิ่งที่เราซ่อมให้แล้วนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งคุณจะสบายใจแน่นอน เนี่ยมูลค่ากว่า 200,000 บาทเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ่านให้คร่าวๆนะ ML 250 Blue Tech 4MATIC ปี 2014 น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์กรองเกียร์อ่างเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายหลัง น้ำยาหล่อเย็น น้ำมัน transformer น้ำมันเกียร์ transfer โอเคกรองแอร์กรองอากาศถังพักน้ำท่อดักอากาศยางดันลอปยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะทำสีล้อแม็ก ฟิล์มวีคูเซรามิกรอบคันแบตเตอรี่สปา 16 ขั้นตอน ช่องลมฝากระโปรงหน้า เช็คระบบหัวฉีด ล้างระบบ EGR ท่อรั่วไม่ดี บอดี้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ค่าแรงทั้งหมดนี้มูลค่ารวมกว่า 197,650 บาทอ่ะผมบวกค่าแรงไป 10,000 กันแล้วกัน ซึ่งในเคสนี้ก็จะลดให้เป็นส่วนลดพิเศษไป เท่ากับว่ามีการทำมาแล้วกว่า 200,000 บาทท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทียบให้เห็นกับรถในตลาดก่อนนะ รถในตลาดรุ่นนี้เนี่ยมีตั้งแต่ปี 12 13 14 ส่วนใหญ่เลขไมล์จะข้ามแสนหมดแล้ว แล้วก็ 200,000 ต้นๆด้วย ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการดูแล maintenance หรือว่าไม่มีการซ่อมเนี่ย เตรียมไว้เลยครับ 200,000 กว่า อย่างที่ผมทำให้นี่แหละ และนอกจากนั้นยังเจอในส่วนของหัวฉีดอีก มีหัวฉีด มีกล่อง ECU มีเทอร์โบ โอ้ครับ มีอีกหลายอย่างนะ ถ้าหากว่าคุณซื้อแล้วคุณพลาดเนี่ย ค่าซ่อม 200,000 อาจจะไม่พอนะ อันนี้ก็เตรียมไว้ แล้วถ้าหากว่าเป็นรุ่นถุงลมอีก Airmatic Suspension เนี่ย ก็เตรียมอีกครับ ถุงลมต้นละแสน รวมก็อาจจะมากกว่า 600,000 แต่ถ้าคุณเลือกคันนี้ในวันนี้นะ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น ไม่ต้องจ่ายเพราะว่า Benz VP จ่ายแทนคุณนั่นเองอ้าวทีนี้เราจะมาดูความสวยงามคันนี้ได้สีดำ Obsidian Black นะด้านหน้าก็จะได้ในส่วนของโคมไฟ LED Intelligent Light System นั่นก็คือไฟที่โคตรฉลาดนั่นเองนะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์แสงสีขาวนวลแล้วก็มีเส้น LED เป็นเส้นไฟเบอร์ออปติกเนี่ยอยู่ด้านหน้าอย่างงดงามเลย แล้วก็เวลาขับอยู่บนท้องถนนเนี่ยเวลาเดินทางไกลเนี่ยมันก็ส่องสว่างมากขึ้น ให้ความปลอดภัยมากขึ้น กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม เป็นโครเมียม 3 ชั้น แล้วก็ตัดด้วยสีดำเน้นความสปอร์ตดาวจมขนาดใหญ่ในลักษณะของรถ SUV ที่พรีเมียมของค่าย Mercedes-Benz จะเป็นแบบนี้เนี่ยมีกระจังหน้าในส่วนโครเมียมเนี่ยประดับอย่างงดงามเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ช่วยในการจอดเนี่ยเป็นเส้นเสียงด้านหน้า 6 จุด ด้านหน้าความสวยงามสีก็ถือว่าสีเต็มก็คือสีผ่านการขัดสีเคลือบสีมาใน step หนึ่งแล้ว ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ก็คือพร้อมขับทันที นี่ครับ ถัดมาในส่วนของล้อและยางทีนี้ครับตากล้อง ล้อเนี่ยเป็นแม็กขอบ19 5 ก้าน ก็คือเปลี่ยนยางใหม่4เส้นอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ล้อมีการทำสีอย่างพรีเมียมเปลี่ยน center cap ใหม่พ่นดุมล้อพ่นสีน็อตล้อกริบเลย จุดนี้ ที่อื่นเขาไม่ทำกันนะแต่ Benz VP เนี่ยทำให้ใหม่เลยท่านผู้ชมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมูลค่ามากกว่า 10,000 บาทแล้ว ถัดมาก็จะเป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟ LED รูปตัว C อยู่ในตัวก็ทำให้รถนั้นดูสวยงามดูแพงมากขึ้น แล้วก็คิ้วรอบตัวรถเนี่ยจะเป็น two-tone ด้านล่างเป็นโครเมียม สีเงาแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพลาสติกสีดำส่วนหลังคาก็จะเป็น rack สำหรับคนไหนที่ชอบออฟโรดชอบลุยนะก็สามารถที่จะมีกระเป๋ามีสัมภาระซึ่งหลังคาเนี่ยก็รับน้ำหนักได้ประมาณจุดละ100กิโลกรัมสบายๆถัดมาด้านข้างก็จะมีในส่วนของบันได ใช้ในการขึ้นลงสำหรับคนสูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยก็สภาพค่อนข้างที่จะดี เนี่ย ถัดมาก็เป็นล้อหลังนะครับก็คือล้อเนี่ยเป็นล้อซีรีส์เดียวกันขนาดเดียวกันก็คือแม็กขอบ19นั่นเอง ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อ ถัดมานะครับในส่วนของด้านหลัง เราก็จะมาเจอในส่วนของไฟท้าย LED ขนาดใหญ่เป็นโคมสีแดง นะครับเป็นเส้น fiber optic อย่างงดงามเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ เลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับเวลาเปิดก็จะมีความงดงามก็คือเป็น LED เต็มระบบเลยและตรงนี้ก็จะมีแบตคำว่า ml250 นั่นก็คือรุ่นของเขา ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของออปชันก็จะมีกล้องหลัง นี่ฮะมีกล้องหลังมีจอแล้วคันนี้ก็ต้องไม่ต้องไปติดเพิ่มก็ถือว่าประหยัด แล้วก็ bumper guard เนี่ยจะเป็นโครเมียม มีความใหม่แล้วก็ยังสวยอยู่เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับก็คือ4จุด bumper guard ด้านหลังก็จะเป็นโครเมียม ก็ถือว่าเน้นความสปอร์ตเน้นความโฉบเฉี่ยวถัดมาตรงนี้นิดนึงตากล้องก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3แล้วก็สปอยเลอร์ตลอดจนเสาอากาศ shark fin และคันนี้เจ้าของ นะครับเราให้ในส่วนของวินเนี่ย ซึ่งเป็นในส่วนของฟิล์มพรีเมียม เห็นไหมเดี๋ยวผมจะพาเปิดดูคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ครับเป็น SUV ที่ถือว่า บรรทุกสัมภาระได้นับพันพันลิตรเลย ถุงก๊อฟเนี่ย4ถุง5ถุงสบายๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเอกสารที่ผมเตรียมให้นี้นี่ก็คือในส่วนของคู่มือใช้รถคู่มือประจำรถแล้วก็ book service ต่างๆจุดที่สำคัญคันนี้นะมีในส่วนของประกัน2บวก ประกัน2บวกมีมูลค่านะครับเนี่ย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะประมาณสัก เกือบ 8,000 บาทแล้วก็สิ้นสุดในวันที่3เดือน3ปี69และคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มนี่ฮะฟิล์มมีการติดมาก็ 20,000 กว่าบาท ครับมีรับการฟิล์มด้วย ก็คือคุณไม่ต้องไปทำอ่ะมันจบหมดแล้วในส่วนนี้ แล้วก็ด้านหลังก็มีถาด กันเนี่ย เวลาที่ ปิดกั้นไม่ให้คนเห็นนะฮะไม่อยากให้โจรเห็นเวลาที่เราบรรทุกของสำคัญตรงนี้อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กของมีค่าเนี่ยก็สามารถจะปิดได้แล้วก็ปลายท้ายไฟฟ้าเป็นแบบนี้ ปิดหล่อๆได้เลย เนี่ย ยอดเยี่ยมไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์คำว่า Blue Tech นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดควันดำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนของการประหยัดน้ำมัน ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวา แล้วก็ดีเซลรุ่นนี้ก็จะต้องมีการเติม AdBlue ด้วย ซึ่ง AdBlue เนี่ยก็เติมประมาณสัก 10,000 กิโลเมตร นะครับต่อครั้งเวลาที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันครับซึ่งเป็นตอนที่ถือว่ามีความสำคัญ ซึ่ง ML เนี่ยจะขับเองหรือจะให้คนขับให้ก็ได้แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นรถครอบครัวเอาไว้ใช้ในการเดินทางไกลไว้ใช้ในการลุยนะอันนี้ก็จะเหมาะกับการขับเองมากกว่าซึ่งเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังพรีเมียม เดินด้วยด้ายขาวสามารถที่จะ นั่งได้สบายๆมันกว้างใหญ่มากท่านผู้ชมแล้วก็มีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำเนี่ยมีหัวหมอน3จุด สบายมากแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยไม่ยังกระรถป้ายแดงเลยเนี่ยท่านผู้ชม หนังเนี่ย โอ้โหแน่นมากฮะ ทุกจุดเนี่ย ฟองน้ำนี่เต่งตึงมากแล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาสีเทาเน้นความหรูหรา luxury ไม่มีร่องรอยการ ขีดข่วนหรือว่ามีร่องรอยการเจิมถือว่าสภาพดีมาก ส่วนแอร์ตอนหลังเนี่ย จะไม่มีในการปรับอุณหภูมินะแต่ว่ารับลมจากด้านหน้าแล้วก็มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ 1 จุดอยู่ทางด้านล่าง ก็ถือว่าจุดขายของด้านหลังก็คือ ใหญ่ จริงๆก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยก็สามารถที่จะนอนได้สบายๆเลยนะ โอเคครับทีนี้เรามาดูด้านหน้า จุดขายของเขาอยู่ตรงนี้ รุ่นนี้จะได้ออปชันที่เป็นเบาะไฟฟ้า memory 3 จุดเป็นออปชันเต็มแล้วก็ trim เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม brush สีแบบนี้แผงข้างเป็นหนังสีดำแล้วก็ด้ายขาว กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้า แล้วก็ one touch ทั้ง 4 บาน ก็ใช้งานได้ดีฮะสภาพก็ถือว่า ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ครับมอเตอร์ยังดีนะ ทีนี้เรามาดูที่เบาะที่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับด้ายก็เป็นสีขาวที่ผมบอกก็คือ trim เนี่ยมันก็จะทำให้เน้นความสปอร์ตแล้วก็ดูความใหม่ของมันฮะ รถคันนี้เนี่ยเลขไมล์ 90,000 กว่าท่านผู้ชมก็คือความใหม่ของรถอ่ะ ของเลขไมล์ไม่ข้ามแสนมันก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยใหม่มาก ไม่ว่ามองตรงไหนมันก็ยังใหม่ยังสวยคุณซื้อรถมือสองแต่ได้รถเหมือนรถใหม่เนี่ยก็คือความคุ้มค่าทางด้านราคาส่วนกุญแจเป็นแบบบิดสตาร์ทก็คือเป็นแบบนี้ เป็นน้ำเต้านะเกียร์อัตโนมัติ7 speed เกียร์คอยอยู่ตรงนี้เวลาใช้ก็ง่ายๆครับดันลงก็เป็นเกียร์ D นี่ครับดันขึ้นก็เป็นเกียร์ R กดตรงนี้ก็เป็นเกียร์ P แต่มันต้องแตะเบรกก่อนนะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนัง Nappa เป็นพวงมาลัย4ก้าน นี่ครับแล้วก็มีเกียร์ paddle shift บวกลบซ้ายขวาอยู่ตรงนี้มีคลิก cruise control limit control แล้วก็ปรับขึ้นลงเข้าออกด้วยไฟฟ้าส่วนจอคันนี้ก็มีการติดจอมาแล้วก็มีการติดกล้องหลังมาแล้วแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวาเครื่องเล่นถ้าเป็นเครื่องเล่นติดรถนะก็จะเป็น CD MP3 แล้วก็ DVD เนี่ยโหมดการขับขี่ก็จะมีด้วยกันอยู่3โหมดครับ Sport Eco Manual แล้วก็มีในส่วนของระบบลงทางลาดชันด้วย ตรงที่เป็นตรงนี้นะครับก็คือลงทางลาดชันเวลาที่เราขับลงภูเขาเนี่ยเขาเรียกว่า DSR นะมันก็จะช่วยทำให้รถนั้นหน่วงโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเพื่อป้องกันเบรก fade หรือว่าเบรกไหม้จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของรถใหญ่ๆแบบนี้นะทีนี้เราจะไปดูส่วนของขุมพลัง ขุมพลังถือว่าเป็นจุดขายของรถรุ่นนี้แล้วก็เป็น รุ่นที่ผมถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2,143 ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะเป็นเทอร์โบ4สูบ4สูบแถวเรียงท่านผู้ชม รหัสเครื่องยนต์ก็คือ OM651 ใช้อยู่ในหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น E-Class W212 C-Class W204 นะใช้รุ่นนี้เยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่ามันมีความทนทานประหยัดคุ้มค่าในระยะยาวแล้วก็การประหยัดน้ำมันนะคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ15 กิโลเมตรต่อลิตรกับรถเกือบ3 ตันท่านผู้ชมคิดว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนและคันนี้ได้ในส่วนของรถ benz ศูนย์ไทยด้วยมีมก.นี่สติ๊กเกอร์มก.แล้วก็ตัวถังก็เดิมจากโรงงาน ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยน็อตมาร์กก็ยังอยู่ชัดเจนซับในเดิมตะเข็บเดิมสีดำเหมือนกัน ชัดเจนมาก ถือว่าตัวถังยอดเยี่ยม ทีนี้มาดูส่วนของฝั่งซ้ายนิดหนึ่งครับตากล้องก็เช่นเดียวกัน ครับก็คือซับในเป็นซับในสีดำน็อตก็เป็นสีดำไม่เคยรื้อเคยถอดเนาะสภาพก็ใหม่ ใหม่มาก ก็คือใหม่จากโรงงานนะความดั้งเดิมคือจากโรงงาน ทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนของราคา จุดเด่นคันนี้ที่ชนะตลาดอันดับหนึ่งก็คือในส่วนของ Benz VIP เนี่ย maintenance ให้คุณแล้วกว่า 200,000 บาทอย่างที่ผมให้ดูในคลิปแล้วมีทั้งการติดฟิล์มใหม่มีทั้งประกัน2บวก ได้ยางใหม่4เส้นสปาพรีเมียมครบเลขใหม่เพียงแค่ 90,000 กว่ามือเดียวรถเข้าศูนย์ตลอดแล้วได้ในส่วนของตัว Luxury นะก็ถือว่าครบทุกองค์ประกอบแล้วคันนี้เป็นช่วงล่าง ที่เป็นช่วงล่างโช้คอัพแก๊สไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมไม่ใช่ช่วงล่างที่เป็นโช้คไฟฟ้ามันก็จะประหยัดในส่วนของค่า maintenance มากกว่าเป็นแสนๆบาทเลยแล้วก็เครื่องยนต์ OM 651 ดีเซล 2,143 ซีหรือว่า 2.2 ลิตรเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่า 15 กิโลเมตรต่อลิตรอึดถึกทนแล้วก็อะไหล่มีเยอะมากในตลาดก็ถือว่ามาพร้อมกับความสบายใจได้ขับรถพรีเมียม SUV ของค่าย Mercedes-Benz แบรนด์ระดับโลกในราคาเพียงแค่ 1 ล้านต้นๆสำหรับวันนี้ผมก็จะแนะนำในส่วนของราคาหน้าร้านก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปก็จะมีลูกค้าที่ walk in มาหน้าร้านเนี่ยเราจะมีราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาท กับการ warranty 1 ปี อะไหล่ A ถึง Z ฟรีค่าซ่อมเจ้าเดียวในรามอินทราที่จะช่วยให้คุณนั้นสมหวังแล้วก็ขับรถ benz อย่างภาคภูมิใจสบายใจกว่า 1,199,000 บาทกับ warranty 1 ปีจาก 5 ล้านกว่าท่านผู้ชมเหลือ 1 ล้านก็เหลือเพียงประมาณแค่ 20% เท่านั้นเองและสามารถคันไหนที่อยากจะมาดูอยากจะมาลองขับอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ก็สามารถที่จะมาดูที่ benz VIP ได้แต่เดี๋ยวก่อน ทีนี้เนี่ยผมก็จะให้ราคาสุดพิเศษสำหรับคนที่ติดตามใน ออนไลน์ใน benz VIP ของเราเนี่ย ถ้าตัดสินใจจองภายใน 2 วันแล้วรับรถ ภายใน 7 วัน นะรับรถภายใน 7 วัน จองจริงๆแล้วนี่จองก็ส่งรถภายใน 24 ชั่วโมงนะแต่ว่าผมอาจจะให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเผื่อมีการส่งรถสไลด์นะก็คือรับรถภายใน 7 วันแต่จองภายใน 2 วัน คุณจะได้ ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ 1,099,000 บาท 1,099,000 นั่นก็คือประหยัดไปกว่า 100,000 บาทท่านผู้ชม ผมจะยืนราคานี้นะเพียงแค่ 2 วันนั่นก็คือถึงวันเสาร์ที่ 9 เวลา 18 นาฬิกา 9 สิงหา ปี 68 คุณจะได้ราคาพิเศษนั่นก็คือส่วนลดกว่า 100,000 บาท 1,099,000 บาทสำหรับคนไหนที่อยากเทรดอยาก turn อยากรถมาตีราคามาประเมินราคาก็สามารถที่จะมาทดลองขับ มาดูรถจริงว่ามันเป็นอย่างที่ benz VIP นั้นนำเสนอหรือไม่ ก็อย่าลืมครับ ผม WIN CARS การันตีนะไม่ว่าจะเป็นรถสวยรถดีรถเด่นรถดัง ครบทุกองค์ประกอบคุณเอาไปใช้แล้วสมหวังคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนแล้วก็มาพร้อมกับความสบายใจสูงสุดที่จะหาจากไม่ได้เพราะว่าเป็นรถมือเดียวเลขไมล์ 90,000 กว่าเข้าศูนย์ทุกระยะแล้วมาพร้อมกับ warranty เจ้าเดียวในรามอินทรานั่นก็คืออะไหล่ A ถึง Z 1 ปีไม่จำกัดระยะทางติดต่อ benz VP ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-856-1515 081-856-1515 benz VP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ